สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงน้องทัดดาวกันอีกครั้งนะครับ ประมาณ 2 วันที่แล้วนะครับ ทาง FIVB นะครับ หรือ Volleyball World นะครับ ก็ได้พูดถึงน้องทัดดาวว่าการบล็อกที่ยอดเยี่ยมของทัดดาวนึกแจ้งจากไทยนะครับทำให้ JT Marvelous นะครับ ได้เข้าสู่ 4 ทีมสุดท้าย จากตรงนี้นะครับก็จะการันตีว่าฟอร์มของทัดดาวโดดเด่นและก็น่าสนใจ มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นมากๆนะครับ ก็ขอให้แฟนๆรอเชียร์ในเกมวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ โดยวันเสาร์นะครับจะพบกับโตโยต้าทีมของพรพันธ์นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์จะพบกับโทเลนะครับทีมของคุโรโกะนะครับ โทเลก็เอาชนะทาง JT มาแล้วในรอบก่อนนะครับ เราต้องมาคอยดูกันอีกครั้งนะครับว่าพอมีน้องทัดดาวมาลงช่วยทีมแล้วทางโทเรเขาจะมีการปรับยังไง มีการปรับเกมเพื่อที่จะต่อสู้กับ JT ยังไงแน่นอนว่าเขาคงจะเห็นฟอร์มของทัดดาวไปแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการซ้อมของ JT กันอีกรอบหนึ่งนะครับ มาชมกันเลยครับ
3名。